ปลาใหญ่ขึ้น จะปลาบึก ทุ่นหายไปแล้วครับ แล้วหมิวเดินไปนู่นเลย วิ่งมาวิ่งมา คือตัวเบ็ดตอนนี้มันมี2ตัวนะครับ ตัวหนึ่งอะติดปากปลาแน่ๆแหละอีกตัวหนึ่งเนี่ย จะติดกิ่งไม้หรือเปล่า ไม่เห็นตัวด้วย
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
อ่ะก็คลิปนี้ออกตัวก่อนเลยนะครับว่าไมค์ยังไม่มีนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้โทรศัพท์ที่เราถ่ายเนี่ยตกน้ำลงไป ไมค์พังแต่ว่าโทรศัพท์ยังใช้ได้อยู่โชคดีที่ไม่ต้องซื้อใหม่ นะครับก็สั่งซื้อแล้วอีกประมาณสักวันสองวันก็น่าจะถึงนะครับคลิปนี้ก็อาจจะต้องพูดเสียงดังหน่อยรู้เปล่า
ได้ค่ะ
โอเควันนี้เรามาซ้ำหมายเดิม เราจะมาตกปลาอะไร
ตกปลาหน้าดินค่ะ
เพราะว่าตรงเนี้ยน้ำยังไหลอยู่ใช่ไหมแล้วมันมีปลาหน้าดินปลาใหญ่ปลาสวายปลาบึกปลา ไม่รู้มียี่สกหรือเปล่าแต่สมัยก่อนเนี่ยยี่สกที่เนี่ยใหญ่มากแล้วก็ตกได้บ่อยแต่หลังๆมาเนี่ย มันไม่กินเบ็ด หรือมันหมดแล้วก็ไม่รู้เพราะนพลบอกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งอากาศปิดอะยี่สกตายเยอะเลย ก็เลยไม่รู้ว่ามันยังมีอยู่ไหมก็ถือว่ามาลองเช็คดูแล้วกัน
ค่ะ
อ่ะวันนี้ก็เตรียมเหยื่อตกปลาหน้าดินมาเนาะเผือกแดงของพวกเรานี่แหละปั่นมาเรียบร้อยนะฮะยักษ์แดงวันนี้กี่คัน
สี่ค่ะ
4 คันนะโอเคเดี๋ยวหาผลงานกันสัก2 ชั่วโมง
ได้ค่ะ วันนี้เราจะลองใช้ตะกร้อเบอร์9กับเบอร์10นะคะ พอครั้งก่อนเบอร์7ง้าง
ที่นี่ปลาใหญ่ เฮ้ย ได้ปลาอะไร ไปตีกระสูบครับ <laughs> ระหว่างรอปลากินเบ็ดนะฮะ ดีติดคันตีเหยื่อปลอมมาด้วยนะครับ แกว่งเล่นได้กระสูบเฉย ปลายางหัวจิก จัดเต็มน้ำเงินหางส้ม
ปลาใหญ่
มีไว้ ไม่เหี่ยว ติดเบ็ดสามทางเลยใช่ไหมเมื่อกี้ ฟุกเปล่าถ้าไม่ฟุกไปหามาอีกตัว
มันจะมีตัวว่าอุ้ย
เดี๋ยวก็ไงล่ะ ปลาใหญ่ขึ้น แต่ปลาบึก ทุ่นหายไปแล้วครับ แล้วหมิวเดินไปนู่นเลย วิ่งมาวิ่งมา เร็ว ไปเก็บสายวัดเลย อยู่ไหม เออยังอยู่ เดี๋ยวพอเดี๋ยวง้างเดี๋ยวง้างเบ็ดเบอร์อะไร โอ้โหไปยันไหนเนี่ยเปิดหน้าลอกไว้ป่ะ ปลามันกัดดีเหรอหรือไงเดินไปยันนู่น
ใช่ พูดด้วยรีบจัด
โอเควัดอยู่แล้วสบายใจ ไม่รู้กินตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะ เงยหน้ามาทีทุ่นหายคือถ้าเป็นพวกคันหน้าดินอย่างเงี้ยมันยังแบบดึงเบรกออกได้นะฮะ
ด้านขวาก็ขวามือเรียกขายกันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเครื่องเก่าๆจักรยานเก่าๆตู้เย็นเก่าๆเครื่องซักผ้า
โอ้ไม่ยอมครับ
เรียกขายกันได้เลยนะครับ หรือจะเป็น
ไม่เป็นไรให้มันสู้ข้างนอกนั่นแหละดีละ เดี๋ยวมุดกิ่งไม้ข้างใน คือตัวเบ็ดตอนนี้มันมี2ตัวนะครับ ตัวหนึ่งอะติดปากปลาแน่ๆแหละอีกตัวหนึ่งเนี่ย จะติดกิ่งไม้หรือเปล่า ไม่เห็นตัวด้วย เข้าไปแล้วครับ เข้าไปแล้วครับ เอาละหันหัวมาแล้ว มันเป็นจุดกลับตัว7 นาทีผ่านไป ยังไม่รู้ครับปลาไหลนู่นครับขึ้นน้ำแล้ว
โอ้ย
ไปอีกแล้ว ปลาอะไรครับ
เที่ยวเหรอ
เกี่ยว
โอ้โห
ปลาสวาย เดินมานี่เลยหมิวเอาไหม เก็บสายที่บ้านเลย
ว้าวเอาไปดูใช่อ่ะ
เกี่ยวข้างตัวครับตัวเบ็ดใหม่ๆนะมันคม นี่อ้วนตับเลยอะ ยังไงก็เกิน10ใช่ไหมหมิว โชว์ปลาไหวไหมหรือว่าฮะให้บาสอุ้ม ครับบาสอุ้มดีกว่าแล้วเราก็จะปล่อยกลับไปนะ เกิน10ไหมบาสตัวนี้
เกินพี่
เนาะ
จัด
อ้วนด้วยดูดิ อ่ะเดี๋ยวเราจะปล่อยกลับไปนะครับจริงๆลูกค้าตกได้เอากลับได้ ใช่ไหม ได้นะแต่ว่าเราไม่เอาที่บึงสวายเราเยอะมากไปปล่อยกลับไป
มาเร็วค่ะ
<laughs> แล้ว เหมียวแล้วคันตีเหยื่อปลอมอยู่ไหน โอ้โหทิ้งไปนู่นเลยเหรอ วิ่งมาตัวเปล่านะครับแล้วก็วิ่งมาหกกระล้มตรงนี้ทีหนึ่งนะ <laughs> ลื่น โบเจ๊เร็วเจ๊เร็ววิ่งอีกแล้ว ทุ่นคันเดียวนะครับแล้วก็หน้าดิน3คัน กินแต่คันทุ่น อันนี้มัน ปลาอะไรเนี่ย อาจจะไม่ใช่ปลาหนัง นะครับทำไมเบาจัง ติดอะไร ติดหญ้าแล้วปลาไปไหนแล้วอ่ะ อันนี้คันสปิวนะฮะตกทิ้งไว้นะครับหมิวบอกปลาแรดกิน ใหญ่ไหม ยังอยู่ป่ะ อ๋อนี่ไง อ่ะแล้วมันกินขนมปังด้วยเหรอ ใช้ขนมปังฮะ กินเฉย พันอยู่นานมากครับ <laughs> ยังอยู่ ต้นอะไรวะมันเหนียวจัง เอ้า ปลายังติดอยู่นะฮะเอาสวิงไปช้อนเอา โอเค เอาขึ้นมาจนได้ ตายยัง <laughs> ยังกระดิกอยู่นะ
เอาแรงเอาแรงเอาแรง
คือแบบอ่อนแรงมากน่าจะติดนานแล้วนะครับพอดีเพิ่งมาเห็นนะตูดคันกระดกเลยใช่ไหมดีไม่หล่นน้ำ โอเค โดนแล้วครับคันนี้เป็นทุ่นหรืออะไร ทุ่นกินอีกแล้วฮะ เมลเอ้ยมาเนี่ย เห็นตัวยัง อุ้ยวันนี้แรงดี สวายอีกแล้ว สวายดุมากครับ ไม่เจอยี่สกก็สิ หัวอ้วนจัด ย่อนสายเลย ตัวนี้ยาวมากครับ ก็น่าจะเกือบ10นะแต่ตัวแรกน่าจะใหญ่กว่านี้ นะเดี๋ยวเราก็จะปล่อยกลับไปนะครับแล้วก็ปลารวมวันนี้นะครับเป็นปลาแรด1กระสูบ1สวาย2โอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บายปล่อยกับบาย